ค่ะคณิตครูพี่เอื้องสถาบันที่สอนคณิตศาสตร์ผ่านวิธีการเรียนที่ถูกต้องเหมาะสำหรับนักเรียนม.ปลายที่อยากเข้าหมอวิศวะและคณะสายวิทย์ค่ะ วันนี้เรามาดูโจทย์กันเลยนะเรียน โจทย์ตรีโกณมิตินะคะเอามาจากข้อสอบ PAT 1นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนลองทำเองดูก่อนนะแล้วเรามาดูพร้อมกันนะคะ โอเคโจทย์เขาก็กำหนดให้ a คือเท่านี้นะคะแล้วก็ถามหาตัวนี้เลยถามหาตัวนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูที่ a ก่อนดูมันน่าจะง่ายกว่าก็พุ่งไปที่ a กันก่อนเลยนะคะA ตรงนี้ของเรา ก็ใช้ความรู้เรื่องของ arc นิดหน่อย มันคือ arc sin ของตัวนี้ค่ะ cos พายส่วน3ค่ะ cos พายส่วน3เป็นเท่าไหร่ cos 60ใช่ไหม1ส่วน2แสดงว่าเขาต้องการ arc sin 1ส่วน2แล้วเราก็ไปดูต่อว่า arc sin 1ส่วน2เนี่ยเป็นเท่าไหร่ใช่ไหม1ส่วน2เป็นบวก quadrant 1ใช่ไหมคะฉะนั้น arc sin 1ส่วน2ก็คือมุมที่ทำให้ sin เนี่ยมีค่าเป็น1ส่วน2เนาะก็30องศานะคะ แล้วเราต้องตอบในช่วงของ arc sin นะก็คือ30องศานะ โอเคทีนี้ตอนนี้เราทราบ a ละ คือมุม30ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้ค่ะ sin กำลัง 2b จริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามจะติด b แต่ว่าเราไม่รู้ b เนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าใน choice ก็มี b อยู่แล้วฉะนั้นติด b เอาไว้ไม่เป็นไรนะก็มาเลยนะคะ sin กำลัง 2b ติดไว้ก่อนนะบวกกับ sin a sin กำลัง 2a บวก b นักเรียน แปลงซะหน่อยไหม สูตรของ sin a บวก b คืออะไร sin cos cos sin นะมันคืออะไร sin a sin a คือ sin 30นะขออนุญาตแทนเป็น sin a ด้วย sin 30เลยนะคะ sin a cos b ใช่ไหม แล้วก็บวกกับ sin cos นะคะแล้วก็ cos sin ถูกไหมคะ cos a ก็คือ cos 30แล้วก็ sin b แล้วก็ตัวนี้ เดี๋ยวขอลบตัวนี้ก่อน อันนี้เราหา a ได้แล้วนะ30ลบแล้วนะ ก็คือตัวนี้นะคะคือ sin a บวก b นะแล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2ด้วยนะคะตามโจทย์สั่งนะแล้วก็บวกอยู่กับ น่าจะไม่พอมาต่อตรงนี้บวกอยู่กับตัวนี้ค่ะ sin ของ 5a บวก b ก็ใช้สูตรเดียวกันเดิมเนาะสูตรเดิม ก็เป็น sin 5a ก็คือเท่าไหร่5คูณ30 150นะคะ sin cos cos ก็เป็น cos b นะคะบวกกับ cos 5a ก็คือ cos 150นะคะแล้วก็ sin b แล้วก็ทั้งหมดนี้ยกกำลัง2ใช่ไหมทีนี้มาดู sin กำลัง 2b ติดไว้ก่อน sin 30เท่าไหร่1ส่วน2นะคะก็กลายเป็น1ส่วน2 cos b แล้วก็บวกกับ cos 30 root 3ส่วน2นะคะ root 3ส่วน2 sin b ทั้งหมดนี้ก็ยกกำลัง2เหมือนเดิมนะ แล้วก็บวกกับ sin 150 1ส่วน2นะ อยู่ใน quadrant ที่2 sin เป็นบวกก็1ส่วน2เหมือนเดิม cos b บวกกับ cos 150 quadrant 2ใช่ไหม quadrant 2 cos เป็นลบนะคะ ลบ root 3ส่วน2ใช่ไหม ก็เป็นลบ root 3ส่วน2 sin b กำลัง2นี้นะคะ ทีนี้ทำไงต่อคะในบรรทัดนี้ อันนี้ก็ติดไว้sin กำลัง 2b นะคะ บวกกับตัวนี้ ก็ได้เวลาที่จะกระจายไปแล้วเนาะ ก็น่าจะกระจายง่ายขึ้นละกว่าเดิมนะเราก็มากระจายกัน เป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนะคะ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองเริ่ม1ส่วน4 cos กำลัง 2b หน้ากำลังสองบวกกับ2หน้าหลังค่ะ2หน้าหลัง root 3คูณ1เป็น root 3นะ แล้วก็2 2 4นะคะ2หน้าหลัง แล้วก็ cos sin cos b sin b นะคะ บวกกับหลังกำลังสอง3ส่วน4 sin กำลัง 2b 3ส่วน4 sin กำลัง 2b อ่ะ แล้วก็บวกกับก้อนนี้บ้างก้อนนี้บ้างกระจายกันหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองเริ่ม <laughs> 1ส่วน4ค่ะ cos กำลัง 2b นะคะ บวกลบนะลบลบกับ2หน้าหลังก็คือ root 3ส่วน4นะ2คูณกับ root 3ส่วน4แล้วก็ cos b sin b บวกกับหลังกำลังสองก็คือ3ส่วน4 sin กำลัง 2b นะคะ มีตรงไหนตัดกันได้บ้างไหมคะ ชัดเจนมากตัวนี้นะคะ ลบตัวนี้บวกตัวนี้นะ หมดยังที่ตัดได้น่าจะมีเท่านี้นะคะ เราก็มารวมพจน์ที่เหมือนกัน มารวมพจน์ที่เหมือนกัน มีใครบ้าง อย่างตัวนี้ sin กำลัง 2b มารวม อันนี้ sin กำลัง 2b 3ส่วน4นี่ มารวมกันเนาะ3บวก3เป็น6 6ส่วน4 sin กำลัง 2b อันนี้ก็คือ 1 ก็คือ4ส่วน4นะ4ส่วน4บวก6ส่วน4ตัวนี้10ส่วน4 sin กำลัง 2b ทันไหม ถ้าใครไม่ทันทดในกระดาษได้นะคะ10ส่วน4 sin กำลัง 2b นะคะ ต่อมาตัว cos กำลัง 2b ก็คือ1ส่วน4บวก1ส่วน4ก็2ส่วน4นะคะ2ส่วน4 cos กำลัง 2b นะคะ เดี๋ยวเราตัดให้มันดูดีขึ้นนิดนึง2ตัดเหลือ5อันนี้ก็2อันนี้ก็เหลือ1นะคะ5 sin กำลัง 2b บวกอยู่กับ cos กำลัง 2b ทั้งหมดส่วนด้วย2เนาะเราก็มาเพ่งเล็งกันต่อว่าเอ้ยเราจะทำยังไงกับมันคือสังเกตที่ choice อะส่วนใหญ่อะค่ะ choice เป็นแบบเป็น cos 2b เป็น sin 2b อะไรอย่างเงี้ยเป็น1เป็นลบ1อะไรเงี้ยเราก็ลองพยายามแปลงเนาะอย่างตัวเนี้ยค่ะอย่าง sin กำลัง2 sin กำลัง 2b อ่ะแปลงให้มันเป็นตัวเดียวกันสักนิดหนึ่งก็คืออะไร แปลงตัวนี้ดีกว่าแปลงตัวนี้ดีกว่าเพราะว่าอันนี้มี5อยู่ข้างหน้าแปลงตัวนี้น่าจะคิดเลขน้อยกว่า อย่าง cos กำลัง 2b เนี่ยมันก็คือ1ลบ sin กำลัง 2b ใช่ไหมคะ เขียนตรงไหนดีอะ5 sin กำลัง 2b นะคะบวกกับ1ลบ sin กำลัง 2b แล้วก็ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย2ใช่ไหมอ่ะต่อตรง ที่น่าจะไม่พอเดี๋ยวขอลบตัวนี้แล้วมาต่อนะคะ ลบนะลบนะ ต่อข้างบนนะคะก็กลายเป็น5 sin กำลัง 2b 5 sin กำลัง 2b บวกกับ1ลบ sin กำลัง 2b ส่วนด้วย2นะคะก็คือ5ลบ1ก็เป็น4 sin กำลัง 2b 4 sin กำลัง 2b บวก1ส่วนด้วย2เราก็ต้องแบบ a แปลงต่อใช่ไหมคะ sin กำลัง 2b เนี่ยมันมีสูตรที่จะแปลงเป็น cos 2b ได้ไหม มีสูตรนะมีสูตรนะนักเรียนท่องสูตร cos 2a ได้ใช่ไหม cos 2 ทีต้า cos 2 ทีต้าอ่ะมาเขียนตรงนี้แล้วกัน cos 2a เท่ากับอะไรคะสูตรที่มี sin 1ลบ2 sin กำลัง 2a ใช่ไหมถ้าเป็น cos 2a เป็น1ลบ2 sin กำลัง 2a ดังนั้นเนี่ยถ้าเราย้ายข้างนะคะ2 2 sin กำลัง 2a ก็เท่ากับ1ลบ cos 2a ถูกไหม อ่ะนะคะย้ายข้างฉะนั้นก็เปลี่ยน a เป็น b อ่ะ <laughs> a ก็คือมุมมุมหนึ่งนะก็ฉะนั้นตัวนี้4ก็คือ2คูณ2เนาะ2คูณกับ sin กำลัง 2b บวก1ส่วนด้วย2ตัวนี้นะคะ ก็คือกลายเป็นอะไรคะ2นะคะคูณกับนี่เลย2 sin กำลัง 2b ก็คือ1ลบ cos 2b ใช่ไหมคะ คูณอยู่กับนี่เลย1ลบ cos 2b แล้วก็บวก1นะ ส่วนด้วย2เนี่ยก็คือแทนเข้าไปด้วยตัวนี้ ใช่ไหมคะอ่ะก็กลายเป็นก็ขอลบตัวนี้นะขอลบตัวนี้ อ่ะลบให้หมดเลยจะได้ไม่สับสน ก็กลายเป็น2ลบ2 cos 2b บวก1ส่วนด้วย2ก็คืออะไรคะ3ส่วน2ลบกับ cos 2b นั่นเองนะคะเป็นคำตอบสุดท้าย
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.